มันเล่นยังไงฉันไม่รู้เรื่องเลย
ไปกดเตรียมกดเตรียมกดเตรียม
เฮ้ยกดดินิกเก้
กดเหี้ยอะไรกูยังไม่กดเหรอ
เออ
อ้าว
เดี๋ยวดิ
คิด
เออ
ทำหน้าแตกนะ
ดูด้วยเดี๋ยว pro player แบก
ไอ้เหี้ย
ดูด้วย เชี่ยเล่นยังไงวะ เฮ้ยมีผู้หญิงคนเดียวเฮียลุมเซิง ผู้หญิงมีดุ้นด้วย
จะฟ้องแฟนพี่ไนท์เอาดิ
ไอ้เชี่ยนี่เรื่องอะไรกับแฟนกูไอ้เชี่ยนี่
ฟ้องแฟน เนี่ย ฟ้องนะกูไม่สนใจด้วย
ไอ้สัตว์นี่เดี๋ยวมึงได้ตายอย่างเขียดไอ้สัตว์
ชอบสองคนนี้ว่าเขาทะเลาะกันดี
ฟ้องเลยกูทักเฟซละ ทักแล้วเรียบร้อย
ไอ้สัตว์กูจะฆ่ามึง ไอ้เชี่ยนี่บางระจันเลยยังไงเนี่ยถือมีดเนี่ยไอ้เชี่ยนี่เจ้าพ่อมาเฟียเว้ย
วิลล่าไม่มันนะ
โดดโดด เอาจริงอะถ้าโดดไม่เป็นก็นี่ไงกด M ขึ้นมาแล้วก็เลือกโดดตามอะวันหลังอะไอ้นายโดดได้แล้วนาย
เอ่อ อะ
พี่ไนท์ยังไม่โดดเลย
โดนไหนวะ
พี่ไนท์ มานี่
อีพ่อเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์
<laughs> สองคนนี้ฟังก็ด่ากันเพลินดีอะ
มึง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 หันหันให้มุมไอ้ไอ้ทิศข้างบนอะให้เจอ mark สี่อะนายเออนั่นแหละสวย
เอ้ยพี่
ไอ้นายเก่งมากไอ้นายเรียนรู้เร็ว
เอ้ยพี่ภาพโคตรมัวเลยปรับยังไง
เววิลล่ามากัน
กูกูบอกให้ปรับเป็น full screen ไงควาย
มันปรับยังไงวะ full screen กูปรับเป็นภาษาไทยกูเอ้ยอู้
ไม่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 คือพวกมึงอย่าเพิ่งเถียงกันขอสมาธิแป๊บลงเยอะแป๊บนึง
โอ้โหโคตรเยอะ
แคมไม่ชื่อ
หนึ่งหนึ่งตี้
พี่ โคตรเยอะ
หนึ่งตี้
เราต้องเราต้องตีข้างในฮานเราต้องตีข้างในไม่งั้นเราไม่ไหว
แคม
พี่ผมว่าเราต้องเอาของก่อนมั้งในบ้านหลังเนี้ย ปืนสักกระบอกนึงก็ยัง
เฮ้ยอย่าพูดชื่อเมียกูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงทิ้งไอ้เหี้ยให้เกียรติเมียกู
ทำอะไรผิดกูถามแค่เรียกชื่อแฟนพี่เฉย
เฮ้ยทำไมลงมาเลยสี่สิบห้า เอฟ พี เอส วะ what the fuck
พวกมึงกำลังจะโดนกูด่าไอ้เหี้ย
กระจอก เอา พอพอพี่นายเลิกด่ากันพี่ซานต้าด่า
อุ้ยหน่วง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 
โอ้ยเหี้ยโอ้ยนาย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทางไหนวะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยอยู่ข้างหลังเราพี่
เฮ้ย พี่ตาล
โอ้โห วิ่งแล้ววิ่งแล้วช่วยช่วยช่วย
นี่ไงพี่ตาล
โอ้
นี่ไง
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
กูบอกให้เงียบมึงตะโกนกูไม่ได้เสียงตีน
อย่าอย่าทำไร อย่าทำไรหนู
ไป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 
พี่กูเข้าใจ พี่กูเข้าใจตัวไม่ได้
สุดยอดเลยตีความฝัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอย่าเพิ่งบ่นกัน
ตายพี่ซานต้า
กดตามไงวะ
กดเอ็มแล้วก็ไป
เอ็มขึ้นมา
เอ็มแล้วก็กดที่
ที่ชื่อ
เออแล้วแล้วแล้วตรงรายชื่ออะมันเออนั่นแหละเก่งมาก
เออ เนี่ย
ไอ้ไหนมึงเก่งมากนายเรียนรู้เร็วนาย แสนรู้แสนรู้
พี่ซานลงเลยไปไหนอะ
ไม่กูลงบูตแคมป์กูลงบูตแคมป์
เข้าไปบูทแคมป์
เอา
<laughs> ตามพี่แซนต้าไปลุ้น
ไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนมันต้องฝึกไอ้ไหนมันต้องฝึก
เอาไปเพื่อนไปแล้วพี่ซานเออ
เลยไปเลยปะ
อันนี้มึงหัดเลิกหัดตะโกนแล้วนะนิก
เว้ย จริง
จาน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนเก้าคนมั้ง
เขาเห็นได้ยังไงวะ
มองขวาดิพี่เห็นไหมมันจะมีจุดๆอยู่อะ
มันจะเป็นแค่จุดดำๆเว้ย
อืมเล็กมากเอ๊ะหรือไม่มีวะ
สายตามึง
มี
มีเต็มเลยได้บอกไม่มี
มีกาโอ้โ
อ๋อ
หนึ่ง
ไอ้
ห
หนึ่งคนละ
เหี้ย
เห็นไหม
หนึ่งคนละสองคนละ
ผมนับถูก ผม
ไอ้เหี้ย
สาม
นับถูก
กูอยากจะ
คนละ
กูอยากแมลงวันเลย
สี่ห้าหกเจ็ดโอ้โห โคตรเยอะเลยเย็ดแม่เฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ว่ากูลงโกดัง
เอ้ยกูลงกับไอ้นี่ดีกว่าฮานโซโลกูลงกับฮานโซโลแล้วกูไม่อยู่แล้วอยู่กับพวกมึงอันตรายมาก
เออเออ
อยู่กับพวกมึงอันตราย
วิ่ง
ผม
มาก
ไงวะ
safety สุด
วิ่งยังไง
ไอ้ไหนไม่อยู่กับพี่เองรอดไหน
กดชิปวิ่ง
ๆวิ่งวิ่งวิ่ง W shift
ถ้าเองตั้งไว้แค่แบบกดไอ้เนี่ยถ้าเองตั้งไว้แค่กดแบบครั้งเดียวมันก็กดครั้งเดียวพอ
มันทำไมกูคลิกขวาแล้วมันไม่เล็งศูนย์กลางให้กู What the fuck bitch
อ๋อมึงมึงยังไม่ได้ปรับไอ้เหี้ย มันมันจะเป็นอุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
พี่แซนพี่แซน
ไอ้ไหนสวยไหนเก่งมากไหนเนี่ยแหละมันมันมาแล้วไหน
ไอ้เหี้ยทำไมไม่มันมันไม่ยิงกู auto ให้กู
ไม่คือพี่ต้องปรับก่อนนี่
โอ้มันต้องปรับทุกอย่างเลยเหรอ
เอา
อ้าว
โอ้ โห
คนเพื่อน
ตีมันโคตรสามัคคีเลยมันลงด้วยกันน่ะ
คน
<laughs>
ไอ้ตีเรายังลงแยกสองอะ
เอาไอ้นิกกี้ยังไม่ตายเหรอ
ยังพี่ เฮ้ย
มันกดอะไรเปลี่ยนคนดูวะ
เพจอัพเพจดาวพี่
ไป กู reload อยู่
อะไรเป็นอะไร
ด่าโซตีนระยำหมานี่อีกแล้ว
ต่อ ต่อไปนี้กูจะเลือกแต่มิรามาเว้ย
ดีอะพี่ผมชอบเรื่องนี้นะมาก
นามิลาม่าคือ map อะไรวะ
ทะเลทราย
ทะเลทราย
<laughs> กูเกลียดนะที่เลยชิบหาย
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ที่ยิงเราแปดที่แล้วนี่ไอ้เชี่ยเนี่ย
ทะเล
รู้ได้ไง
แต่งตัวเหมือนกันร้องยิงเหมือนกัน
มึง มึง ไอ้เชี่ยนี
<laughs>
ชุดบอยชุดบ่อยมีเนรู้ไง
จุดบอลมีเนี่ย
โอ้ยอย่างน้อยก็มีคนอยู่น
คนไทย
You suck a
ะ
เนี่ย
bitch เอาเปิดไมค์ไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีคนเยอะขึ้นนะเนี่ยปกติแม่งเห็นจะยืนนิ่งกันเป็นร้อยอ่ะ
แต่ก็ PUBG Lite มันถูกปิดแล้วไง
คนนั่งเลยต้องแห่ซื้อ PUBG กัน
เออแล้วมันแล้วมัน
แต่ช่วงนี้เกมลดด้วยไง
ลดราคาทุกเกมเลยกูอยากซื้อไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหมเลยพี่ Battlefield V ไงล่ะสี่ร้อยจากพันแปดอะ What the fuck
ซื้อนี่เซียตีเซียตีมาเล่นด้วยกันเนี่ย
โอ้เสียตีมันตีเราใหญ่อะเนี่ยคนเล่นไม่พอ
เออ
เอ้ยแต่ Sea of Thieves นี่เขาไม่ไม่จำกัดคนนี่พี่
จำกัดสี่
จำกัดแค่มันต้องมันมันตีหนึ่งอะได้แค่สี่แต่มันจะอันนั้นนี่แต่มันมันต้องเล่นรอบ
แต่คือสามารถจะสามารถจะสามารถเดี๋ยวเขาจะปรับใหม่ก็คือสามารถให้เข้ามาเจอเรือกันได้ไงมันก็เหมือนสร้างห้องเล่นไหนที่แม่งจะเป็นอะไรที่มันมากอ่ะ
และ
ยิงกับเพื่อนอย่างเดียว
เองอะไรเงี้ย
เออยิงกับเพื่อนอย่างเดียวแม่งหนุกนะไอ้เหี้ยมันเรือโจรสลัดบังคับอ่ะมันชิบ
มันน่าจะมันอะ
นี่ตีเราแม่งโคตรใหญ่อะไอ้เหี้ยตีเรามีสิบสองคนใช่ไหม
หายอ่ะ เออที่เรามีสิบสองคนแต่เรือสามลำอ่ะ
เออ นัวเกลิออนสามลำอ่ะไอ้เหี้ย
แก๊งแก๊งฟรีแก๊งฟรีแลนซ์แม่งโคตรใหญ่อ่ะ
เกิด
Bootcamp เกล
ไอ้ไอ้
อยากเก่งเราต้องลง
บูแคมป์บูแคมป์
ไอ้ไอ้พวกแก๊งช้างก็จะเล่นเอง
ไม่ต่อไปรอบรอบนี้เราจะเราเราจะเล่นเราจะเล่นตามลายมาร์คเหลืองแค่นั้น
ไปครับ ไอ จี แอล
ผม follow follow you แล้ว
ไอ้โทรศัพท์ตก
ปั๊บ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 โอ้หนึ่งสองสามสี่
ไม่รู้กี่ตัวน่ะ
ห้า
พี่ดูตรงพี่ดิเอ้ยตรงผมอีกอะ
โอ้โอ้
อยากเก่งต้องขยันอยากจะไปถึงฝันเราต้องตายเรื่อย
โอ้ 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 โอ้
โอ้โห
เออคน
มึงลองคิดให้ได้ดูดิถ้ามึงแบบเป็นคนคุมที่บูทแคมป์แล้วกูบอกเลยกูกราบตีนให้ด้วยไอ้เหี้ยรอบเนี้ยกูบอกเลยมาดิมาดิมาว่าไอ้นิกกี้มา
สมาคม
เฮ้ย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 มันยิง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 เฮ้ยตรงนี้
ว่ามาดิไอ้นิกกี้หนีแล้ว ไอ้นิ
ลง
ปืน
กกี้ขอไปซื้อ
ลงลงลงรีบลงรีบลง
ซ้ายขวาผมเยอะมาก
กูแหลกเฉยๆหรอก
โอ้การเก็บ
มาดิ เอ็ม สี่ มา
เอ เค กูหายอ๋ออยู่นี่ กูอยากเล่น คิว บี มากกว่าเนี่ย
ไอ้นิกกูบอกว่าอย่าเพิ่งตะโกนนิกอย่าเพิ่งขอเสียงตีนกันอย่าเพิ่งตะโกน
ไอ้ตะโกนผมไม่ได้ตะโกนพี่
เออไหนวิ่งออกไปอ่ะดีละเก่งมากไหนฉลาด
ร้องอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังใครที่อะไรวะเนี่ยเจอกูมึงเฮ้ยใครยิง
จีเนี่ย
กูโดนยิง
ไอ้นิกระวัง
ใครยิง
ไอ้เหี้ย แค่จะหนีอ๋ออ๋อพี่
อ่าเรียบร้อย
โอ้โห เฮ้ยเอ็มสองสี่
<laughs> เรียบร้อย
ไม่ได้ยินเลยเลยอ่ะ มันยืนย่อตั้งนานแล้วมันได้ยินเสียงเท้าผมอ่ะ
กูไม่มีเกาะ ไปละ
นอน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 
เจอหน้ามาละ
ไอ้ไหนจากไหนไหนไหนจากไหน
หลังหลัง
จากบ้าน
นี่บ้าน
พี่หลัง
จากบ้านจากบ้าน
บ้านฟ้าบ้านฟ้าร้อยสี่ห้าบ้านฟ้าร้อยสี่ห้า
บ้านที่เพื่อนตาย
บ้านที่ผมตาย
ไม่มันหรอก โอ้ย
ชั้นสองพี่
แตก
เออโดนหัวด้วยพี่ไนท์ยิงโดนหัววะ
เฮ้ย
กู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  โอ้มันให้เครดิตพี่ได้เฉยเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ผมดูพี่ไนท์อยู่
ขอขอเกาะให้น้องหน่อยขอเกาะขอยาให้น้องหน่อย
กูไม่มียาเลยอ่ะ
ผมมีหมวกสองอ่ะผมมีหมวกสองอ่ะใครจะเอาเลย
มันน่าจะหยิบไปแล้วละมั้ง
อุ้ยชุดเท่
คนอื่นเลือกเกาะพี่ไนท์เลือกชุด
<laughs> เขาเรียกว่าจีเนียส
เอ้า
ไอ้บ้านกูกูปิดประตูกูปิดประตู
เฮ้ย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ถอยโอ้โหไอ้นี่กูเล็งอยู่นี่
ไว้ เล็งเหี้ยอะไรเล็งศพ
ไม่ไม่พี่พี่เอายืนคำทุกทางทุกทิศทุกทาง
เอ้า โอ้
ไอ้ไหนขยับมาทางนี้ไหน
ฉันเล่นไม่เป็นฉันเล่นไม่เป็น ฉันเล่นไม่รู้เรื่อง
พี่ผมแอบเนียนมากพี่ผมแอบเนียนมากผมแอบเนียนมากๆตายกอกูแตกเออ
ไม่มียาเลย
โอ้โห ดึงกูก่อนดึงกูดึงกูดึงกูก่อน
ลงเดี๋ยวพี่ก็ได้เป็น กล่อง <laughs> เราไม่ควรไปลง
โอ้โหไอ้เหี้ยเรา
เราไม่ควรลงแรงด้วยกันพี่
เราไม่ เราไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยเขาเองก็ห้าร้อย
กูแค่จะเดินไปเอากระสุนแค่นั้นเองที่กูตายแล้ว
พี่เขาอยาก
อยากเก่งต้องโลเปกาโด
เอาอีกแล้วมันเอากู
อยากฟาร์มลงชามูปะแต่ผมอยากลงไปกระโดด
กูอยากลงมิกาโด
เปกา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  หรือว่าเราจะลง power grid ดี
ไม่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 เอา
ว่ากิจก็ได้ฟาร์มดีคนมันก็ลงเยอะอยู่ดีพี่เล็กกว่าไปกระโดด
แค่อะไรวะแค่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 มิดมันลงทำไมต้องลงกันเยอะด้วยวะไม่เข้าใจวะ
เดี๋ยวพึ่งนะ แม่ขอติดตามก่อนจึ๊บอ่าเพกาโด what the fuck นานี่ลงจริงดิเพกาโดอ่ะ
เอาดิเอาดิ เนี่ยเนาะกูพูดเล่นมั้ง
ไม่ลงได้ไหมอ่ะเออหนึ่งสอง ตีหนึ่งละมาละดำดำคิเมียมคิเมียมเลย
อืม
ลงไหนสนามมวย
กูว่าเขาลงคาสิโน
แต่เจียวมันอันได้อยู่
ชูวับมัมไม้หนามมวยคนหนึ่งนะ
เออทำไมทำไมโลกมันหันไปงี้วะวัด
ลงลงตึกแดงแล้วเหินเข้ากระดาษเลย
เฮ้ยมันมีคนนึงอะลงลงไปหาพี่อะพี่มันเข้าไปสนามมันเข้าไปแล้ว
ฟังฟัง ฟังฟัง ย้ำย้ำว่าลงตึกแดงแล้วเหินเข้าเข้าอันนี้เลย
แป๊บปืนกูหาปืนก่อนอย่าเพิ่งกูหาปืนก่อนอย่าหาปืนก่อนเร็วให้หาปืนก่อนได้รีบรีบหา
ไอ้นิกกี้ได้แล้ว
จัดตอน เออ หนามมวยใช่ปะโอ้โหมึง
แล้วไง
มึงอยู่คนละที่เลยนี้
เอาเหรอกูเห็นไอ้นี่มันลงแถวนี้เหมือนกันแต่ไม่ได้ลงด้วยกับมันไง
ไอ้ไหนระวังไหน
โอ้ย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 
ตรงไหนวะ
ข้างหน้า
อื้อหือข้างบน
ข้างหน้า
โอ้ย
อื
โอ้ย
อ
แม่งได้แบริวกูได้ไอ้ไอ้นี่
บนพวกกูได้บนพวกพี่
ซอ
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
จบแล้ว
ฟังเสียงไม่ค่อยรู้เรื่องนะพี่ผมเรียนออนไลน์อยู่อะ
เอ้า
เชี่ยเอ้ยทั้งเรียนทั้งเล่นแม่งสมาธิไม่มีเลย
มาชุบฉันที
บนหัวผมอะ โอ้โหแม่งไม่ตายเข้าหัวไปเต็มๆบันได
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้นั่นแหละนิกบันไดนั่นแหละบันไดนั่นแหละบันไดนั่นแหละซ้ายมึงซ้ายมึง
บันไดบัน
ตรงข้างหน้าข้างหน้า นั่นแหละบันไดหน้ามึงอะไม่เห็นนั่นน่ะ
ไม่เห็น กูตาบอดพี่กูตาไปแล้ว
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มไปปั๊มไป
เอ อเวลห้าร้อยเฮีย
ผมอยากกัน
ชื่อมันดูแปลกๆ
เชี่ยคมจัดจัดผมยิงแม่งเต็มหัวนะเมื่อกี้
บันไดนั่นเหรอ
ผมไม่มีเกาะแล้วถ้าผมมีเกาะสักเกาะหนึ่งก็อาจจะไหวเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาเป็นเกาะให้ ยิงเทรดนะเดี๋ยวพี่วิ่งล่อ
อือ
กูรู้แล้วมันอยู่ไหน
อือ
สวย ไอ้นี่มึงชนะ
กูรู้แล้วมันอยู่ไหน
อ้าวอันนี้แพ้
วงชามู
เย้เราแตกตีแรกเลยว่ะ
เย็ดแม่ พอเลิก